โอเคครับผมก็กลับสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนนะฮะ โอเค วันนี้ผมมาเล่นเกมเดิมแหละ Seven Days to Die เออ เดี๋ยวเราจะไปค้นของนะ หาหาอุปกรณ์มาครับรถมอเตอร์ไซค์กัน โอเค ประมาณแถวนี้แหละ ผมว่านะ โอเค ไปเลย let's go โอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงเมืองไอ้นี่แหละ เมืองเดิมนี่แหละ เออ ทีแรกผมว่าจะขุดสมบัตินะ แต่ว่า เออ เอา อี พี หน้าละกัน ผมจะมาไอ้นี่นะ งัดเศษรถนะ เพราะว่าเหมือนผมดูในกระเป๋าอ่ะ มันจะขาดเศษไอ้นี่แหละ พวกเศษรถอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวผมงัดเลย เผื่อได้ของนะ โอเค เออ ได้มาแล้ว เดี๋ยวงัดไปเผื่อจะเยอะเลยนะครับ อ๋อไอหมามันเห่าอะไรวะเนี่ย โอ้ย อันนี้ยังรถรถเก๋งยังไม่ค้น เออ เดี๋ยวค้นแป๊บละกัน อ๋อ ได้พั่วดิน พั่วหิน เออ นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวงัดก่อนเลย เผื่อของดีๆนะ เดี๋ยวผมจะคราฟรถ อ่า อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวมัน มันมีสองรถที่คราฟได้อะตอนนี้ เออ เดี๋ยวค่อยไปคราฟที่บ้านละกัน โอ้ หลังจากคืนแดงเดือดแล้ว คอผมก็ยังต้องรักษาอยู่นะ แม่งร้อง ร้องแทบคอแตกอะเออ โอเค งัดรถต่อเลย เดี๋ยวเราไปคราฟรถ งัดรถ เพื่อจะไปคราฟรถนะ อุ้ยกระตุกว่ะ อุ้ยอันนี้ยังไม่ ยังไม่ค้น ยังไม่ค้น โอเค ค้นเลย งัดรถเพื่อจะไปคราฟรถ เอ้ย ได้ล้อรถน้ำมันด้วย โอเค หมดหน้าที่ของมึงแล้วนะ ไอ้รถบ้า ที่ขอละกัน เออเหมือนตอนนี้จะหิวข้าวด้วย ไม่ได้เอาอาหาร ไม่ได้เอาอาหารมาด้วย เดี๋ยวหาต่อซิมันมีอุปกรณ์อะไรให้งัด นี่ไง รถ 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 งัดรถเลย งัดรถเพื่อไปคราฟรถ เออ เดี๋ยวผมต้องหาใบคราฟที่มันดีกว่านี้แหละ อยากคราฟไอ้พวก ไอ้อุปกรณ์ที่มันสามารถอุปกรณ์ของฮออะคราฟฮอ เออ มันฮอหรืออะไรไม่รู้ เออ ช่างมันเถอะ เครถเก๋งยังไม่ค้น ของมันเกิดใหม่นะ ไม่ใช่ผมยังไม่มาค้น เออเฮ้ยตะกั่วนี่เก็บไว้ อันนี้ย่อยแล้วกัน เหมือนว่าพักหลังๆมันต้องใช้อะตะกั่ว เออ อ้าว level up อย่างนั้นเหรอ โอเค ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ผีก่อนนะ ตัวนี้ งัดรถ เออ ตายยัง เออ ตายแล้วแหละ โอเค ไม่น่ามีของมั้ง อ้าว มีซอมบี้อยู่ด้วย ตั้งเข้าไป โอ้ย หัวหลุดเลย โอเค หาของครับรถ เดี๋ยวผมต้องไปงัดเมืองนี้แล้ว แล้วแหละ เออ เพราะว่าเมืองนี้ยังไม่หาของด้วย เอ้ย ยังหาไม่หมด เออ โอเค เจอกันที่เมืองเลย ไป ฮัลโหล ซอมบี้มาแล้ว เดี๋ยวไปหาบ้านที่ยังไม่ค้นหน่อยละกันนะ ค้นบ้านแล้วก็ไอหาอุปกรณ์ไปคราฟรถต่อเลย เออ อึ๊บ บ้านหลังนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าหรือยังนะ เดี๋ยวเช็ครถสิ อันนี้รถอันนี้ค้นไม่ได้ ก่อนอื่นเราต้องหาอาหารด้วยนะ รู้สึกว่าร่างกายผมจะหิวโหย หิวโหยเลยแหละ เออ ไปไปไป อันนี้ เอ้ย รถยังไม่ถูกแตะต้องอย่างนั้นเหรอ โอเค ค้นไปเลย เฮ้บอ่า อันนี้หัว เอ้ย ไม่ใช่หัวดิ ตะกั่วหัวปลาเราก็ย่อยแล้วนะ อันนี้เก็บเก็บเก็บด้วยแล้วกัน เออ เผื่อได้ของดีกว่านี้ค่อยทิ้งนะ เพราะว่าของพวกนี้มันหาง่าย เออ โอเค ไปซอมบี้ พี่บี พี่บี พีบี พีบี เดสกาโอ้ย ไม่ใช่ดิ โอเค เดี๋ยวลองเช็ค เอ้ย บ้านหลังนี้ผมเข้าหรือยังวะ เข้าละมั้ง มั้งนะ เออ เดี๋ยวลองเข้าไปดู test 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 ดู แต่ว่าเคลียร์ตัวนี้ก่อน ซอมบี้ หน้าไม้เหมือนเดิมนะ หน้าไม้ อุ้ย หน้าไม้ เอ็ม วี พี โอ้ย โดนว่ะ แต่ว่าไม่ ไม่เข้าหัวนะครับ ปั้งเข้าไป เออ ตาย โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่าเราค้นหรือยัง อ่ายังไม่ถูกแตะต้อง แสดงว่ายังไม่ค้น ตะปู อ่า ตรงนี้มีกล่องด้วย อ่า ล็อก เออ ขออาหารก่อนนะ อันดับแรก เช็คสิ มีอาหาร โอ้ย กล่องเปล่า อุ้ย ข้างบนขึ้นได้ นั่นไง ผมจำได้ครับ ผมจำได้ อุ้ย อันนี้ อันนี้มี เอ้ย ใบคราฟอย่างนั้นเหรอ ใช่ปะ โอ้ ไม่ใช่ นี่มันถังเลยดิ เออ ผมลืมบอกว่า ไอ้ ผมมาทำไอ้เตาเตาหลอมแล้วนะ เออ เตาหลอมแล้วที่บ้าน อ๋อ มันต้องขึ้นยังไงเนี่ย ต่อขึ้นได้มุ้ย อ่า มันไม่ได้ว่ะ เออ ได้อยู่ได้อยู่ ขึ้นข้างบนแล้ว เอ้ย หีบล็อก โอเค งัดแงะเลย คือผมได้ทำเตาหลอมแล้วก็ซื้อโต๊ะคราฟไปแล้วด้วย เออ อัปเดตสถานการณ์หน่อยนะ ก็ก่อนวันแดงเดือดนั่นแหละ เอ้ย ไม่ใช่ดิ หลัง หลังแดงเดือด ก็เมื่อวาน เออ นั่นแหละ โอเค เปิดกล่องมาเลย เออเอ้ย อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรวะ แผนผังยิงตะปู เออ อ่านเลย อันนี้เก็บเก็บเก็บ อันนี้ดีหรือเปล่าเนี่ย โอเค อันนี้ผมไม่แน่ใจลูกกระสุนสี่สิบสี่แมกนัม มันคือลูกกระสุนอะไร อุ้ย โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห มา มายังไงเนี่ย สามตัวเลย โอ้โห ตกใจ ตกใจ ไอ้เหี้ย เอา เอาตายยังเนี่ย เฮ้ย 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 เออ แต่มัน drop ของให้ด้วย โอเค โอ้ ว่าจะมาหาของแบบชิวๆ ได้แบตเตอรี่ด้วย เออ อ่า ว่าจะทำอะไรวะ เออ พันแผลดิ โอเค พันแผลหน่อยละกัน เดี๋ยวก็เก็บของก่อน ได้เบียร์แล้วก็โอ้ตังค์เยอะเลยโอเคไปเลยไปเลย ข้างบนคือเมืองเมืองที่ที่ที่ผมอยู่บ้านน่ะเออเมืองเนี้ย มันมีบ้านหลังนี้อยู่เว้ยมันมีอาคารแบบนี้อยู่ซึ่งผมก็ได้ค้นเหมือนกันก็เลยแบบเออพอพอจำได้พอจำได้อยู่ว่าเป็นลักษณะยังไงนั่นไงกูว่าแล้วแล้วมันก็จะร่วงโอ้ไอ้บ้า อ่าเราจะข้ามไปฝั่งนั้นยังไงวะลืม ลืม อุปกรณ์ไอ้อุ้ยนั่นไงอุ้ยอย่าพึ่งโอ้โอ้อันนี้โง่เอง อุปกรณ์คราฟรถนะผมว่าน่าจะพอแล้วมั้งแต่ว่าเดี๋ยวขอ ค้นของหน่อยแล้วกันนะถ้าได้มาแล้ว เดี๋ยวไอ้ขุดสมบัติผมน่าจะเป็นนอกรอบนะไม่ไม่งั้นก็แบบ เอ่อพัดพัดหน้า อี พี หน้านั่นแหละ ประมาณนี้มั้ง อ่าเจ๊สวยจ้ะ ปั้งอุ๊ยไม่โดนว่ะ อุ๊ยไอ้อ้วนว่ะไอ้อ้วนนัดเดียวจอดเปล่าปักเข้าไปอุ๊ยไม่ตายว่ะมันถึก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าไม้ยิงต่อไป ปั้งเอาตัวไกลก่อนไกลแค่ไหนคือใกล้นะครับโอเคเรียบร้อย เอ่อเอาเอาชั้นล่างก่อนก็ได้มั้งเออค้นชั้นล่างก่อน อันนี้บ้างเปล่าค้นแล้วนี่ก็ค้นแล้ว นี่ยังไม่ค้นว่ะ อ่าเศษผ้านะ ก็ผ้านั่นแหละเออ โอเคเดี๋ยวเราเข้าข้างในตรงโอ้ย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 เจ๊เจ๊เจ๊ หาอาหารให้หน่อยเจ๊ มีกับข้าวขายหรือเปล่า อุ้ยนี่ไง อันนี้เก็บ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 ดินเหนียวเก็บเก็บก่อนเลยนะ อุ้ยตู้นี้เออผมจะงัดตู้ไอ้นี้นะเผื่อได้ของ หนึ่งพันอย่างนั้นเหรอเออมันได้ไอ้นี่เอ้ยนี่ไงได้เหล็กเหล็กหลอมด้วยเออว่ะได้สปริงเหล็กหลอมด้วยโอเค เดี๋ยวผมจะจำไว้ว่าตู้นี้มันจะได้ของค่อนข้างจะดีนะ ตู้น้ำเอ้ยหรือว่าบ้านหลังนี้เรามาเออยังมันน่าจะยังไม่มามั้ง สงสัยไง <laughs> เพราะประตูน้ำประตูห้องน้ำมันเปิดเอออ่าอาหารไม่มีเลยโอเค อาหาร เอ้ยน่าจะมาโอ้น่าจะค้นแล้วแหละค้นเป็นบางส่วน คิดว่านะ เออมาแล้วจริงด้วยนี่ก็ว่างเปล่าเออแสดงว่าข้างในนี้เราค้นแต่ว่าข้างบนตรงนั้นเรายังไม่ค้นที่มันมีกล่องล็อกหีบล็อกเออ เค <coughs> ค้นไอ้ไม่ใช่ <coughs> โอ้เจ็บคอครับ อ่างัดรถเออโอเคไปต่อ ทำไมไม่มีอาหารวะ งัดรถเลยเอาให้หมดนะ มันไม่ใช่แถวบ้านหรอแล้วก็งัดแม่ง ผมไม่รู้นะว่ามันจะเกิดใหม่หรือเปล่า อืมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคเราจะตรงไปข้างหน้านะ โอเคไป ตรงไปข้างหน้าต่อกันแต่ว่าอุปกรณ์น่าจะพอแล้วมั้งแต่ว่าเดี๋ยวขอหาของอีกแป๊บหนึ่งเผื่อได้ของดีนะตรงนี้เข้าแล้วผมจำได้เนี่ยตอนผมมาเล่นนอกรอบเออโซนนี้เรามาแล้วแน่นอนเออนี่ไง แต่ว่ารถรถเยอะเลย แล้วก็ตู้ไอ้นั่นด้วย แต่ว่าตู้ไอ้นี้มันซื้อได้ไอ้ทุยมันซื้อได้ เออ มันซื้อของได้ มีอาหารขายเปล่า ตู้หยอดเหรียญ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเลยเหรอ ซุปไก่สี่สิบบาท โอ้ เปลืองตังค์ว่ะ ไม่ซื้อดีกว่า ครับเอา อุ้ย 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 ช็อต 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 โอ้ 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 ไอสัตว์ <laughs> โอ้ ไอเหี้ย โอ้ มัน มันเสียบไปอยู่ โอ้ ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็โง่นะ โอ้ ไอเหี้ย อ๋อ อันนี้ยังไม่ค้นเหรอ เมล็ดข้าวโพด อันนี้ย่อย ลูกตะกั่วนะ ตะกั่ว อ่า เทปกาว อันนี้ทรายละเอียด โอเค เปิดดิ อ่า น้ำเปล่า โอเค กินน้ำก่อนละกัน โอเค ไปกันเถอะ ทุกคน เดี๋ยวมันจะมืดก่อน เดี๋ยวเราจะกลับบ้าน กลับไปคราฟรถกันนะครับ อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้มันขึ้นว่ายังไม่ค้น โอ้โห ทีสุดท้ายพอดีเลย ไม่เป็นไร มันอาจจะเป็นของกากๆก็ได้ ปลอบใจตัวเอง โอเค ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นอะไร บ้านที่ผมยังไม่ค้น โซนนี้ค้นแล้ว เออ เดี๋ยวไปโซน โซนนี้ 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 ออกซ้ายอย่างนั้นเหรอ โอเค ไปทางซ้ายเลย ไปต่อสนอนเลยครับ เออ ซ้ายเลยครับ ซ้ายเลยครับ ตรงนี้ เดี๋ยวดูซิ เออ อุปกรณ์เนี่ยผมจะ เอ้ย ได้น้ำมันด้วย โอเค มันได้น้ำมันด้วยนะ เออ เอ้ย อันนี้ยังไม่แตะต้อง โอเค ค้นก่อนเลย ชอก็ให้ได้ อุ้ย ปืนเลเวลห้าไทยประดิษฐ์ อ๋อ ก็ไทยประดิษฐ์อะนะ โอเค ไม่เป็นไร ไทยประดิษฐ์ก็ได้ ไม่มีแบบประเทศอื่นประดิษฐ์หน่อยเหรอ เออ โอเค ถังขยะ เช็คซิ อ๋อ ก็ขยะ ก็ขยะไง เออ ถังขยะก็ขยะ ตรงนี้ก็เข้าแล้ว เออ ไม่เป็นไร ไป ออกไปกัน ไปโซน เอ้ย นี่ไง ไปตามแบบที่ผม mark เลย ดูซิ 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 อันนี้น่าจะเป็น โอ้โห ตรงนี้ผมน่าจะค้นแล้วมั้ง เฮ้ย ซอมบี้เหรอนะ โดนไฟเผาอย่างนั้นเหรอ เออ ช่างมัน ไม่ใช่เป้าหมายนะวันนี้ เมื่อคืนนี้เหนื่อยกับแดงเดือดละ เออ มันก็เลยไม่ใช่เป้าหมายของเรา โอเค บ้านหลังนี้แหละ เดี๋ยวเราขอค้นเลย เข้าไปค้นเลย น่าจะหลังนี้แหละ หลังสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมก็จะไปละ ไปคราฟของแล้ว เออ ไปคราฟรถแล้วนะ เพราะว่าใน อี พี นี้ผมก็จะมาแบบประมาณว่าหาของคราฟรถ เออ แต่ว่าหิวข้าวหนักมากเลย ไม่มีกับข้าวจริงเลย โอเค เข้าไปหาข้างในกัน ทุบเลย เออ ทุบเข้าไป โอ้โหใช้แรงเยอะมาก เปิดเปล่าโอ้ก็คือแบบว่าถ้ามึงจะหนีออกจากบ้านนะมึงมึงก็เปิดปลดล็อกหน่อยก็ได้มั้งเอ้ยไม่ใช่ดิเพราะว่ามันเอาพวกไม้กับสังกะสีอะไรเนี่ย มาขั้นกลางไว้อยู่แสดงว่าปิดตาย แต่ตัวเองตายแทนเออประมาณนั้นแหละ
Nope.
ปิดตายหนีซอมบี้ไงแต่ตัวเองตายแทนโอ้ มีซอมบี้แน่นอนนั่นไง นั่นไงนั่นไง what the fuck อุ้ยตรงนั้นมันหลับอยู่เอาตัวหลับก่อนเลย เชาะขอให้เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยตบตบ ตบทำไม โอเคเอามาอีกตัวหนึ่งแล้ว เงยหน้าขึ้นมาเจ๊ป้าเออป้าเจ๊แหม่มเจ๊แหม่ม โอเค ต้องหาอาหารอุ้ยนี่ไงไปครับสองอันก็โอเคได้แบบ ได้ไปอะไรนะได้ไปขายเออ ได้ไปขายพอดีเลย อ่าทรายนะ อันนี้ทิ้งก่อนเอ้ยเดี๋ยวทิ้งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยหาใหม่มันหาง่ายเออ นี่ไงเอายานึกว่าอาหารโอ้ยาก็ปวกกลวกเออ เจ๊ อะไรของเจ๊ นี่ได้ไม้ด้วยอุ้ยตู้เซฟ เดี๋ยวตรงนี้มีกล่องเออเก็บกล่องก่อนอ่าก็ก็โอเค ของก็โอเคอยู่ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ก็คือไม่ได้เออ <laughs> กินเบียร์ก่อนนะกระป๋องหนึ่ง คุณกำลังรู้สึกรู้สึกไม่ดีรู้สึกเมาว่าแหละ โอเคเดี๋ยวงัดตู้เซฟแป๊บนะครับตอนนี้รู้สึกคอแห้งมากเลยคุยมานาน แพร่มมานานเกินน่าจะอันเดียวได้มั้งเอออันเดียวแหละต้องอันเดียว มาโอเคไม่เปลือง เฮ้ยนี่ไงได้อะไรเนี่ยอ่านอ่านเคล็ดลับอันนี้เป็นอืม ขายเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ขายทิ้งเออ โอเคหาอาหารกินหน่อยโอ้ไม่มีเลย ไม่มีอาหารให้หน่อยเลยหรือหรือไง เดี๋ยวขอเปิดไฟ มันต้องมีแหละ อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ เตาอ๋อ อุ๊ยอันนี้ดีอันนี้ดีใส่เลยอันนี้ผมทิ้งแล้วกันนะ แล้วก็พลั่วพลั่วหินเออผมก็ทิ้งก่อนเลย เพราะว่ามันอยู่บ้านผมมีพลั่วเหล็ก เลเวลดีกว่านี้อยู่ด้วยโอเค หมดแล้วเอ้ยนี่ไงอะไรเนี่ย เชาะก้อย เตาอบอ๋อทำไมต้องมีเนื้อเน่าด้วยวะ
Nope.
อ๋อเนื้อเน่าเนื้อเน่า อุ้ยนี่ไงตะกั่วเก็บไว้ก่อนนะ นี่ไงอาหารกระป๋อง โอเค อ่าแก้วน้ำ อ่าแท่งเหล็ก โอเคเอ้ยแท่งเหล็กมันก็หาง่ายนะ นั่นไง ท้องร้องจกจก ต้องกินอะไรครับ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 ผมเออ โอเค อ่ามีกล่องซ่อนอยู่ รอเกลือ เปิดโอ้ยนี่ไงโอ้ซอมบี้ซอมบี้ โอเคมีของหรือเปล่าอ่ามีชั้นวางหนังสืออ่า กระจก มันโอ้ยอันนี้อันนี้ย่อยย่อยย่อยอันนี้ทิ้ง อันนี้ก็ ทิ้งละกันโอเค ห้องนี้ น่าจะมีแค่ไอ้นี่มั้งชั้นวางหนังสือเออ อุ้ยมีข้างบนด้วยเดี๋ยวขอดูข้างล่างก่อนมันหมดหรือยัง โอเคชั้นวางหนังสืออีกแล้วโอ้กระดาษ หมดแล้วมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวลองขึ้นข้างบนดูสิ อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยหมาหมาหมาครับหมาอยู่ข้างบนหมาอยู่ข้างบน อุ้ยนั่นไงนั่นไงโอ้โหเพิ่งขึ้นมาแท้ๆ โอเคเดี๋ยวต่อได้อีกอันนึงไหมเนี่ย เดี๋ยวขอต่อต่อบล็อกขึ้นเออโอเคเหยียบได้แล้ว ยิงหมาก่อนเลยหมาซอมบี้ด้วย เล็งดีๆเล็งดีๆเฮ้ยมันกัดกัดแรงนะหมาเนี่ย เข้ามา เออโอเค อุ้ย อุ้ยตายท่าหมาอุ้ยเอ้ยไงล่ะอุ้ยอุ้ยมันกัดได้เหรอ เอออุ้ยไม่โดนโอ้ยโดนอยู่โดนอยู่โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับข้างบนก็ มีของหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยกับระเบิดอุ้ยเกือบเกือบอุ้ยทำไมหมามันไม่เหยียบวะตะกี้เนี่ย เดี๋ยวขอทำลายกับระเบิดกันนะ โอ้โหสะเก็ดอย่างแรงเลย อุ้ยมีกับหนึ่ง มีอีกหนึ่งกับนะ โอเค โอ้ damage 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 รุนแรง อันตีตายไปยกแผง ปั้ง อุ้ย โอ้โห อันนี้แรง อันนี้แรงจริงไอ้เหี้ย พันแผลแป๊บ เออ เพิ่มเลือดไว้ก็แล้วกันนะ โอเค ข้างบนก็เกลือนะ มันล่อให้เรามา เคหมดแล้ว อุ้ย ตรงนี้มัน อ๋อ มีบันไดขึ้น โอเค ผมก็ได้ของที่จะคราฟรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลย โอเค โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะ เดี๋ยวขอเข้าบ้านก่อนเลย หิวข้าวมากเลย ขอหาอะไรกินก่อน หาอะไรกินก่อนแป๊บหนึ่งนะ มีของกินปะเนี่ย อ่า ตู้ของกิน เอ้ย ไม่ใช่ตู้ดิ กล่องกล่อง เออ ขอโซ้ยเนื้อก่อนเลย อุ้ย แต่ว่าผมได้เครื่องยนต์มาเยอะอยู่นะ เครื่องยนต์ก็สามเครื่องเลย นี่นะฮะ ก็จะเป็นเตาเผาแล้วก็โต๊ะคราฟ เออ เดี๋ยวดูซิ เตาเผาผม นี่แท่งเหล็กหลอม ผมว่า เออ ว่าจะ นี่ไงเครื่องไอปั่นไฟเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันใช้ไง เออ ผมมีนะ เอ้า ไอเหี้ยหิวข้าวอีกแล้ว มึงไม่อิ่มหรือเปล่าวะ กูเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงนะไอ้เครื่องปั่นไฟเนี่ย มันต้องต่อยังไงเออไม่รู้วิธีการต่อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองต่อดู นี่ไงมีอยู่เครื่องปั่นไฟแล้วก็หลอดไฟแล้วก็สปอตไลท์โอเค โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราคราฟรถกันเลยเออเดี๋ยวขอเก็บของที่แบบไม่เกี่ยวข้องก่อนนะ
Two hours later.
เอาละครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเก็บของแล้วเดี๋ยวขอดูซิว่าโอ๊ยหิวข้าวอีกแล้วมึงไม่อิ่มหรือไง โอเค หาอะไรกินที่มันเพิ่มอาหารเยอะๆหน่อยนะ โอ้โหอดอดอาหารมาแต่ไหนหรือ โอเค กินอาหารเปี๊ยบ อ๋อมันหิวบ่อยขนาดนี้ก็เปลืองดิอ้าวขาดน้ำอีกโอ้ ไอ้บ้าเอ้ย มาพร้อมกันเลยนะมึงเนี่ย กินข้าวแล้วก็ขาดน้ำกินน้ำแล้วก็ขาดข้าวโอ้ โอเค โอเคเดี๋ยวดูผมจะคราฟนะที่ผมจะคราฟเอ่มรถอยู่ไหนอะนี่ไง เดี๋ยวนี่นี่ไบค์แล้วก็เอ้ยรถบรรทุกอันนี้น่าจะยังคราฟไม่ได้นะ อุปกรณ์ยังไม่ครบเลย โอเค เอ่อนี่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 รถคันนี้แล้วกัน มอเตอร์ไซค์เออไอ้เหี้ยแล้วมอเตอร์ไซค์กับมินิไบค์มันต่างกันยังไงอะมันดูคุณสมบัติสามารถวางลงในโล่ได้เหมือนบล็อกโดยการที่ขวาอ๋อมันก็เหมือนเดิมเออคุณสมบัติมันดูยังไงเนี่ยเออผมจะครับ อุ๊ยอันนี้แบตเตอรี่รถยนต์หนึ่งอันโอเคแล้วก็เครื่องยนต์ โอเคแต่ว่าต้องครับโครงมอเตอร์ไซค์แล้วก็แฮนด์มอเตอร์นะโครงแล้วก็แฮนด์อย่างนั้นเหรอนี่โครงก็ชิ้นส่วนเครื่องกลเทปกาว อ่าชิ้นส่วนไฟฟ้าไฟหน้าแล้วก็เหล็กหลอม โอเค อันนี้อันนี้แฮนด์เออ ส่วนโครงล่ะโครงก็มีหนัง ไฟฟ้าเหล็กหลอมอันนี้ยี่สิบห้าอัน เทปกาวเทปกาวไฟหน้าไฟฟ้าเหล็กหลอมเออนั่นแหละเอ่อเทปกาวนี่ไงหนัง เอ่อไฟฟ้าเหล็กหลอมอย่างนั้นเหรอเครื่องยนต์แบตเตอรี่ แบตเตอรี่รถยนต์เลเวลหนึ่งใส่ได้ปะ น่าจะได้อยู่มั้ง เครื่องยนต์แบตเตอรี่แล้วก็ เอ่อ นี่ไงเหล็กหลอมเอาไปสองอันเลยแล้วก็ไฟหน้า แล้วก็ล้อรถ แล้วก็ อันนี้แล้วก็อันนี้เออแต่ว่านะเหมือนซอมบี้มากวนใจเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ซอมบี้จ๋าเดี๋ยวพี่ออกไปหานะ กวนใจจริง อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะมาลงมาไอสัตว์โอ้ ขัดขวางอุ้ยไอ้เหี้ยไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะปังเออ <laughs> เออ ไงล่ะเอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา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 เดี๋ยวให้เครื่องเดี๋ยวให้เครื่องไอ้กระทุ้งนี่เราสังหารมันนะ ปังเข้าไป เออ <laughs> ถึกนักถึกหนาโอเคกลับไปคราฟโต๊ะเอ้ยไม่ใช่ดิคราฟรถเหมือนเดิมโอเคก่อนอื่นผมจะคราฟแฮนด์มอเตอร์ก่อนเลยนะโอเคแฮนด์คราฟเลย แฮนด์มอเตอร์โอ้สองนาทีเลยนะ แล้วก็ เอ่อ คราฟแฮนด์และแล้วก็ต้องเป็นไอ้นี่ดิอ๋อคราฟแฮนด์เราต้องเป็นโครงโครงมอเตอร์มันขาดเทปกาวอีกหนึ่งอันเดี๋ยวแต่ว่าเราว่าเราผมว่าผมคราฟได้นะ น่าจะใช้กาวมั้งเดี๋ยวดูดูสูตรแป๊บ เดี๋ยวพิมพ์เลยละกันเทปกาว เทปกาวอีกหนึ่งอันกับผ้า มีเศษผ้าหรือเปล่าอ้าวชิบหายแหละไม่มีผ้า แต่ว่ามีมีของที่มันย่อยได้ผ้าอยู่ นี่ไง ของกาก น่าจะย่อยได้ผ้านี่โอเค อ่าเดี๋ยวคราฟเลยละกัน อุ้ยไอ้เหี้ยกดผิด เคเทปกาวหนึ่งอันสร้างเลย โอเคครับต่อไปเป็นโครงรถมอเตอร์ไซค์นะ ครับเลยครับโอเคต่อไปก็รอนะลำดับต่อไป
Two hours later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็ครับเสร็จแล้วแฮนด์มอเตอร์ไซค์แล้วก็เอ่อโครงนะโครงรถแล้วก็แฮนด์รถนะมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปเราจะทำรถกันเลยเฮ้ย มาว่ะมาว่ะเอารถอยู่ไหนรถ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  โอเคเราจะมาคราฟรถมอเตอร์ไซค์กันนะ โอเคเอาเลย สร้าง โอเครอก่อนอุ้ย เหมือนมีซอมบี้อยู่ข้างนอกนะ อุ้ยหมา หมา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  โอ้ยบ้าเอ้ย โอ้ยไม่ตายอย่างนั้นเหรอโอ้ยตายตายตาย เดี๋ยวต้องแล่เนื้ออุ้ย มันทุบบ้านเราอ่ะโอ้ยซอมบี้ น่าเบื่อน่าเบื่อแล่เนื้อหมาก่อนนะเดี๋ยวออกไปฆ่าซอมบี้แป๊บ ตัวเดียวด้วยปังโอเค
Nope.
โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้รถมาแล้วโอ้ยสัตว์เอ้ยมาสักทีมอเตอร์ไซค์อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางโอ้วางในบ้านไม่ได้ด้วยแม่งบ้านแคบ โอเคโอ้ยสวยงามอร่ามเท เฮ้ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนสีนิดนึงนะโอ้ยล้ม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  โอเค โอเคครับผมก็สำหรับเกม Seven Days to Die ใน อี พี นี้ก็ประมาณนี้แหละเออก็สรุปเลยก็คือไปหาของมาคราฟรถนะแต่ว่าของส่วนหนึ่งผมก็มีแล้วแหละเออ อย่างเช่นพวกเครื่องยนต์แล้วก็ไอ้ล้อรถแล้วก็แบตเตอรี่ก็มีแล้วส่วนหนึ่งเออของที่ขาดก็เป็นของแบบที่มันหาได้โอเคถ้าสำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเออ สำหรับวันนี้ เดี๋ยว มีหนึ่งมีหนึ่งคำจะจะพูดนะ ครับขอบคุณครับไปแล้ว